หนังแนวเอเลี่ยนแนว Predator ในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมา ต้องบอกว่ามาแรงแบบฉุดไม่อยู่จริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของเอเลี่ยนอย่าง Alien Romulus หรือฝั่งนักล่าอย่าง Predator Prey ตามมาด้วย Predator Killer of Killer และครั้งนี้นักล่าอันน่าเกรงขามของเรา อาจจะต้องกลายมาเป็นผู้รับบทเหยื่อแทนครับ ในดวงดาวอันแสนเลวร้าย และน่าสยดสยอง ที่สิ่งมีชีวิตทุกตัวในดวงดาวพร้อมจะเป็นผู้ล่า และนี่ก็คือ Predator Badlands ครับ ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในภาพยนตร์ที่น่าคาดหวังอันดับต้นๆของปีนี้เลยก็ว่าได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอนเซปต์ของเรื่อง ชื่อชั้นของผู้กำกับอย่างแดนแคทเทนเบิร์กที่ได้ฝากผลงาน Predator Prey ไว้แบบประสบความสำเร็จสุดๆครับ และหนึ่งในหลายๆ อย่างที่ขึ้นชื่อสุดๆของแฟรนไชส์ครับ นั่นก็คือเรื่องของความแข็งแรงของเนื้อเรื่อง ไม่ว่าจะเล่าเรื่องราวในอดีต เรื่องราวในอีกหลายร้อยปีข้างหน้า หรือเหตุการณ์อะไรสักอย่างในจักรวาล ทุกอย่างมันดูสมเหตุสมผลไปซะหมดเลยครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่พูดมา ไม่ให้คาดหวังก็คงไม่ได้ใช่ไหมครับ และพอได้ไปสัมผัสประสบการณ์ในโรงภาพยนตร์มาแล้ว เราได้สมหวังหรือไม่ ความรู้สึกต่อหนังเรื่องนี้เป็นอย่างไร มีประเด็นอะไรบ้างที่น่าสนใจ และใครที่ไม่เหมาะจะไปดูหนังเรื่องนี้ ทั้งหมดสามารถติดตามได้ในคลิปนี้ครับ กับสนุกง่ายรีวิว ภาพยนตร์เรื่อง Predator Badlands ก่อนจะไปรับชมกันฝากแฟนหนังทุกหมู่เหล่า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าหากว่าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ เรื่องราวใน Predator Badlands ครั้งนี้ ถือว่าเป็นหมุดหมายที่น่าสนใจมากอีกครั้งครับ เพราะว่าครั้งนี้เขาไม่ได้เล่าเรื่องราวผ่านตัวเอกที่เป็นมนุษย์ครับ แต่เป็นการเล่าเรื่องราวผ่านตัวละครที่เป็นเผ่าเยาจาโดยตรงครับ และตัวละครหลักในครั้งนี้ก็คือเด็กเยาจาหนุ่มที่มีรูปร่างเล็ก ทักษะการต่อสู้ด้อยกว่าเยาจาตัวอื่น และตัวเขาก็ไม่ได้รับความยอมรับจากเผ่าอีกด้วย เพราะว่าเยาจานั้นยอมรับแค่ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นครับสำหรับผู้ที่อ่อนแอมันคือจุดอ่อนของชนเผ่า เพื่อพิสูจน์ตัวเองให้คนในเผ่าได้เห็น เด็กจึงได้ตัดสินใจออกล่าสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่ง เพื่อแสดงให้คนในเผ่าเห็นว่าเขาก็คือเยาจาที่แข็งแกร่งเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป้าหมายของเขานั้นดูเหมือนจะใหญ่เกินตัวไปมากครับ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีข้อมูลอันใดครับ เหตุผลก็เพราะว่าไม่เคยมีเยาจาตัวไหนเคยล่าสำเร็จครับ และที่สำคัญสิ่งมีชีวิตตัวนี้มันอาศัยอยู่ในดาวเพนนาเรียกได้ว่าเป็นดินแดนเถื่อนแห่งกาแล็กซี่ครับ เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ที่โหดร้ายมากมาย สิ่งมีชีวิตทุกตัวในนั้นไม่ว่าจะเป็นแมลงพืชหรือสัตว์ทุกๆ อย่างทุกๆ ตัว พร้อมจะเป็นผู้ล่าเยาจาน้อยตัวนี้ครับ และในระหว่างการเดินทาง เด็กก็จะได้เจอกับหุ่นสังเคราะห์ที่ชื่อว่าเทีย ซึ่งหุ่นสังเคราะห์ตัวนี้พิเศษกว่าหุ่นสังเคราะห์ตัวไหนๆครับ เพราะว่าเขาถูกออกแบบมาให้มีความรู้สึกมีชีวิตจิตใจครับ และเธอคือหุ่นสังเคราะห์ที่ถูกสร้างโดยเวแลนด์ยูทานิชื่อบริษัทที่เราคุ้นหูกันดีครับในจักรวาลเอเลี่ยน และเรื่องราวการเดินทางของเด็กและเทียจะเป็นอย่างไร และหุ่นสังเคราะห์ของเวแลนด์ยูทานิมาทำอะไรในดินแดนเถื่อนแห่งนี้ เรื่องราวทั้งหมดอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Predator Badlands ครับต้องบอกเลยครับว่าเราคาดหวังอย่างไรกับภาพยนตร์เรื่องนี้ เราก็ได้สมดังหวังอย่างนั้นเลยครับอาจจะเกินกว่าที่เราคาดหวังไว้ด้วยซ้ำตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเนื้อเรื่องจะอารมณ์ประมาณเป็นเส้นตรงมี Predator น้อยตัวหนึ่งขับยานตกลงมาในดวงดาวที่เป็นแดนเถื่อนเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์มากมายและจาก Predator ผู้ล่าน่าเกรงขามแห่งจักรวาลก็กลับกลายมาเป็นผู้ถูกล่าในดินแดนเถื่อนแห่งนี้และมีเรื่องราวการเดินทางมิตรภาพเล็กๆน้อยๆแล้วก็จบผมก็เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นประมาณนี้ครับแต่พอเราได้เห็นเนื้อเรื่องจริงๆมันมีมากกว่าที่เราเห็นมากครับเราได้เห็นวัฒนธรรมมุมมองบางส่วนของเผ่าเยาจาเราได้เห็นจุดเชื่อมโยงของจักรวาลต่างๆในแฟรนไชส์นี้ครับและมีการหักมุมเล็กๆน้อยๆที่ต้องบอกว่าทุกอย่างลงตัวและพอดีมากครับต้องบอกเลยว่ามันโคตรมันโคตรเดือดและโคตรเถื่อนสุดๆไปเลยการที่เราได้ดูเรื่องราวผ่านตัวละครของเยาจาต้องบอกว่านี่คือประสบการณ์ที่แปลกใหม่สำหรับคนดูภาพยนตร์ Predator เป็นอย่างมากครับเอาตามตรงสำหรับผมแล้วผมชอบกว่า Predator Prey ด้วยซ้ำครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความอลังการในฉากตอนเริ่มเรื่องมาผมคิดว่าผมรับชมภาพยนตร์ดูนอยู่ด้วยซ้ำและพอเราหลุดเข้าไปในดินแดนเถื่อนทุกอย่างมันเริ่มอลังการมันเริ่มยิ่งใหญ่มันเริ่มสยดสยองมากขึ้นเรื่อยๆครับคิดว่าดูKong Skull Island ฉบับ Star Wars อยู่เลยด้วยซ้ำครับและอย่างที่เรารู้กันครับแฟรนไชส์นี้เนื้อเรื่องเขาแข็งแรงมาตลอดครับตัวแฟรนไชส์ได้สร้างรากฐานมาอย่างยาวนานและอย่างดีครับมันทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีความแข็งแรงมีความกลมกล่อมและมีความสมเหตุสมผลมากครับต้องเรียกได้ว่าเนื้อเรื่องแข็งโป๊กครับไม่ว่าจะโยงเรื่องไปซ้ายโยงเรื่องไปขวามีการเสริมเรื่องราวใหม่ๆเข้ามายังไงทุกอย่างมันก็ดูลงตัวไปซะหมดครับนี่ยังไม่รวมเรื่องของคิวบูที่สนุกการออกแบบอาวุธที่แบบโอ้โหพี่จะ create ไปไหนแถมบทพูดในเรื่องมันถูกออกแบบมาให้ไหลลื่นและเพลิดเพลินมากครับและในส่วนของงานพากย์ต้องบอกว่าพากย์ภาษาไทยก็พากย์ได้ดีมากๆเช่นกันครับสำหรับผมแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องบอกว่าใกล้เคียงกับคำว่าไร้ที่ติอย่างมากเลยครับแต่ติดตรงที่ว่าหนังสั้นไปนิดนึงครับอยากดูสัก5 ชั่วโมง <laughs> และถ้าถามว่าใครที่ไม่เหมาะกับหนังเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบหนังเอเลี่ยนหรือคนที่รู้สึกกลัวรู้สึกไม่ชอบกับหน้าตาตัวเอกของเราในเรื่องนี้ครับเพราะเราจะได้เห็นหน้าพี่เขาทั้งเรื่องเลยครับซึ่งมันไม่ได้แปลกครับเข้าใจได้มากๆถ้าใครจะรู้สึกกลัวหน้าเขาตั้งแต่แรกเห็นแต่ถ้าหากคุณคือแฟนหนังไซไฟแฟนหนัง Predator อยู่แล้วและไม่ได้รู้สึกกลัวหน้าตาของตัวเอกเรื่องนี้ Predator Badlands คือหนังที่คุณไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับเป็นการจ่ายเงินเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์ที่ต้องบอกว่าคุ้มค่าทุกวินาทีแน่นอนครับสนุกตั้งแต่วินาทีแรกยันวินาทีสุดท้ายแน่นอนครับและทั้งหมดนี้ก็คือการรีวิวภาพยนตร์เรื่อง Predator Badlands ขอบคุณครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวภาพยนตร์ของช่องเราครับถ้าหากว่าแฟนหนังทุกหมู่เหล่ารู้สึกชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆได้ไปดูภาพยนตร์ Predator Badlands มาแล้วรู้สึกเช่นไรชอบไม่ชอบอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมแน่นอนครับสำหรับวันนี้ผมเจฟและทีมงานสนุกง่ายทุกคนก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบาย